สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวยโสอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้สาวยโสสิไปวันเกิดแม่สามีค่ะอ่ะ อ่ามื้อนี้สิไปงานวันเกิดเขาเจ้าเขาเจ้าอยากกินข้าวเหนียวบักม่วงกะสิเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงแต่สาวยโสบ่มีแนวหนึ่ง เอาใส่อันนี้หนึ่งเอานะเนาะค่ะเนาะใส่อันแนวหนึ่งแบบนี้เอาบ่มีบ่มีแบบว่าคือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้ทำข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปเลย แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ ก็ต้อง เอาเงินใส่ซองก่อนให้แม่ย่าพ่อปู่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกัน บ้านคุณแม่สามี
開門。
ห้อยมอน
你你你你你你。係係。
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล หาเหยงเดี๋ยวเดี๋ยว
又要偷翻佢又。
เยอะคนเยอะมากเลยค่ะ ตอนเพิ่งมาถึงนะคะ
就俾爛山。
ตั้งใจไฟรอเลยล่ะ